ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube อุดมพันธ์สิ่วนะครับทุเรียนอีสานอุดมพันธ์สิ่วนะครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ทุเรียนหมอนทองนะครับ เจอหนาวนะครับ อายุ10 เดือนนะครับ เจอหนาววันนี้คือ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับตอนนี้ก็อากาศ เริ่มดีขึ้นนะครับอุ่นขึ้นนะครับ ช่วงหนาวนะครับช่วงหนาวเขาจะใบร่วงเกือบหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ผ้าสแลนผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมทดสอบดู สู้หนาวไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่า8 องศานะครับ เป็นระยะเวลานาน ทำให้ทุเรียนหมอนทอง ใบร่วงนะครับ แต่ก็ฟื้นตัวไวนะครับ ใบก็ยังกองอยู่ตามพื้นนะครับ แต่ก็ถือว่าฟื้นตัวไวนะครับ พอพ้นหนาวมาสักระยะหนึ่งนะครับก็ได้ใบใหม่นะครับ ใบชุดแรกก็จะเล็กๆนะครับ นี่แหละครับชุดแรกใบเล็กๆหลังจากเจอหนาวมานะครับ ตัวนี้น่าจะเริ่มสมบูรณ์แล้วครับ ใบตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสมบูรณ์นะครับเพราะว่า ใบเก่าออกร่วงหมดนะครับ ผมทดสอบว่าปีนี้จะไม่ใส่สแลนให้นะครับ ถ้าใส่สแลนให้ก็จะไม่ร่วงเยอะนะครับ ไปดูอีกต้นนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับอายุ10 เดือน พร้อมกันกับมูซันคิงที่เราลงไปนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ3 ต้นนะครับอยู่มุมนี้หมอนทองทั้ง3นะครับ ต้นนี้อยู่ทดสอบไว้กับต้นกล้วยนะครับป่ากล้วย ปรากฏว่าก็ ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ ในป่ากล้วย ป่ากล้วยใบจะไม่ร่วงเยอะนะครับ สังเกตดูได้ นี่ยังเป็นใบเก่าๆอยู่นะครับ ใบเก่ายังร่วงไม่หมดเลยครับ พวกนั้นจะเป็นใบ ใหม่แล้วครับ แต่ก็เป็นผลดีแต่จะลำต้นนะครับ ลำต้นจะไม่สู้ พวกที่อยู่กลางแดดนะครับ จะไม่สวยนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ในร่มนะครับ การปรุงอาหารจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ใบเขาก็จะสวยนะครับ ดีอย่างเสียอย่างนะครับ กิ่งก้านก็จะเล็กนะครับ เพราะว่า อยู่ในร่ม อยู่ในร่มต้นจะเล็กเรียว ใบจะใหญ่นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะให้ไปดูทุเรียนใหญ่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม